วิชานาฏศิลป์เกรดทูและเกรดทรีเรื่องรำวงมาตรฐาน ก่อนอื่นเราไปดูคำศัพท์กันก่อนเลยค่ะ รำโทนหรือรำวงเราจะออกเสียงว่า
Dance. Dance.
ที่มาของรำวงมาตรฐาน
ประกาศทั้งชายและหญิง สตรีเอาไว้ผมยาว สตรีเอาไว้ผมยาว ใส่หมวกรองเท้าให้ทันสมัย นุ่งถุงละกระตุงกระติง นุ่งถุงละกระตุงกระติงมันน่ารักจริงแม่ยอดหญิงชาวไทย มันน่ารักจริงแม่ยอดหญิงชาวไทย เชื่อผู้นำของชาติ ประกาศทั้งชายและหญิง สตรีเอาไว้ผมยาว สตรีเอาไว้ผมยาว ใส่หมวกรองเท้าให้ทันสมัย นุ่งถุงละกระตุงกระติง นุ่งถุงละกระตุงกระ
ค่ะที่มารำวงมาตรฐานนะคะ เป็นการแสดงที่มีวิวัฒนาการมาจากรำโทน เป็นการรำและร้องของชาวบ้าน ซึ่งจะมีผู้รำทั้งชายและหญิง รำกันเป็นคู่คู่ รำกันเป็นวงกลมค่ะ
มันน่ารัก
ต่อมาเรามาดูหน้าตาของเครื่องดนตรีกันค่ะ อันนี้เรียกว่าโทนนะคะ โทนเป็นเครื่องดนตรีประกอบจังหวะจึงเรียกการแสดงชุดนี้ว่ารำโทน ลักษณะการรำและร้องเป็นไปตามความถนัดไม่มีแบบแผนกำหนดไว้ คงเป็นการรำและร้องง่ายๆ มุ่งเน้นที่ความสนุกสนานรื่นเริงเป็นสำคัญ เช่น เพลงช่อมาลี เพลงยวนยาเหล เพลงตามองตา เพลงใกล้เข้าไปอีกนิดค่ะ ต่อมาสมัยนั้นนายกรัฐมนตรีจอมพลป.พิบูลสงครามได้ให้กรมศิลปากรได้ทำรำวงมาตรฐานขึ้นมาใหม่ค่ะ รำวงมาตรฐานประกอบด้วยทั้งหมดสิบเพลง หนึ่ง เพลงงามแสงเดือน สอง เพลงชาวไทย สาม เพลงรำมาซิมารำ สี่ เพลงคืนเดือนหงาย ห้า เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ หก เพลงดอกไม้ของชาติ เจ็ด เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า แปด เพลงหญิงไทยใจงาม เก้า เพลงบูชานักรบ และเพลงที่สิบ เพลงยอดชายใจหาญค่ะ การแต่งกายรำวงมาตรฐานมีทั้งหมดสี่แบบค่ะ ท่ารำเพลงรำวงมาตรฐานทั้งหมดสิบเพลงดังนี้ค่ะ หนึ่ง เพลงงามแสงเดือน ชายหญิงนะคะ รำท่าสอดสร้อยมาลาค่ะ นักเรียนทำไปพร้อมกันเลยนะคะ สอง เพลงชาวไทย ชายหญิง ท่ารำชักแป้งผัดหน้าค่ะ ทำตามเลยนะคะนักเรียน ตั้งวงมือหนึ่งจีบข้างมือหนึ่งค่ะ สาม เพลงรำมาสิมารำ ชายหญิงใช้ท่าสายค่ะ กางแขนให้ตึงนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำตามเลยค่ะ ต่อไปเพลงที่สี่ เพลงคืนเดือนหงาย ชายหญิงนะคะ ใช้ท่าสอดสร้อยมาลาแปงค่ะ จีบไว้ที่สะเอวแล้วก็ตั้งวงสูงค่ะ ต่อไปท่าที่ห้า เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ ท่าชายหญิงนะคะ แขกเต้าเข้าหลังแล้วก็ผาลาเพียงไหล่ค่ะ ทำตามเลยนะคะ หก เพลงดอกไม้ของชาติ ชายหญิงใช้ท่ารำยั่วค่ะ เจ็ด เพลงหญิงไทยใจงาม ชายหญิง ท่าพรหมสีหน้าและยูงฟ้อนหางค่ะ แปด เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า ชายท่าจันทร์ทรงกรดหญิงท่าช้างประสานงา เก้า เพลงยอดชายใจหาญ ชายท่าเจ้าเพลิงการ หญิงท่าชนีไล่ไม้ และเพลงที่สิบ บูชานักรบ ผู้ชายท่าจันทร์ทรงกรดและท่าขอแก้ว ผู้หญิงท่าขัดจางนางค่ะ
แสงจันทร์อารามชายงามส่องฟ้าไม่งามเท่าหน้านวลน้องยองใหญ่ งามเอ่ยแสนงามงามจริงยอดหญิงชาติไทย งามวงพักยิ่งดวงจันทราจริตกิริยานิ่มนวลละไม วาจา กังวานอ่อนหวานจับใจรูปทรงสมส่วนยั่ว
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ